จ้ะ
มีแต่ของแท้แต่ว่ามีของปลอมนะ
บ่
ถามว่าชิปเก้าบาทถือบอกว่าสั่นเอาจังคือเฮ็ดจังไรบาท
อืม
ตายอีกแล้วกูบาทว่า บ่ครบไหม
มันเห็นตัวนี้ดี
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่โฮมปู่วัดมื้อนี้รับขันเด้อปู่เด้อลูกหลานนำถุงมาถวาย
เออ ว่ายังไงอีนั่งนักเนาะอืม นิมนต์พอนิมนต์แว่นตานิมนต์ไทยไปเด้อบาทรุ่นนิมนต์ไทยแว่นได้เด้อ
เออปู่ใส่แว่นตาก่อน
คักแน่เนาะ แว่นตาผู้เฒ่าเนาะธรรมดาล่ะ
เอาเอาให้ปู่
บ่คือแว่นตาผู้หนุ่มเด้อ แว่นตา ผู้หนุ่มถือเก้าแว่นตาผู้เฒ่าพันห้าสิบเนาะ
ปู่ตาปะปู่
ครับผม
มันเป็นจังสันว่าจังไง
ร้อน
ไม่อีหยังไปห้องไปห้อง
<laughs>
เครื่องวัดความ
เสี่ยเอกได้ยินบ่ได้เดะปู่
นิมนต์นิมนต์กันย่างขึ้นมาวังหนึ่งหางเนาะ
มันเซาแล้วล่ะ
เออนิมนต์บาฐานว่าอีหยังบาทสี มาหาพ่อมึง
นิมนต์มารับกระเป๋า
นิมนต์มารับกระเป๋าทำไมด่วนจีจังเลยสิบเก้าบาทใช่ไหมอ้าว
ค่ะ
จ้า
อ้าวอ้าวมาดูมาดูไหนผ่านไหม
เอานี่ปู่
ใช้เมืองลูกผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
รุ่นพิเศษปู่
ป้า แดงครึ่งคืน มั่งงามแท้วังรุ่งเนี่ย
ผ้าใหม่
มือแต่ของแท้แต่ว่ามีของปลอมนะ
จ้า
บ่
ถามว่าชิปเก้าบาทถือบอกว่าสั่น
อืม
เอาจังคือเฮ็ดจังไรบาท ตายอีกแล้วกูบาทว่า บ่ครบไหม บ่ครบเลยอีนังบาทถือ
ตาจัก
อืม
เอาจักใบจังสิครบ
บาทปู่
ป้า บ่ครบได้ลูกบ่ครบได้เนี่ย มันบ่ครบคนไหม
บ่ครบคน
หก
อืม
เฮ็ดมาคลิปเก่ามันบ่ครบคนเอาจังคือเอาจังคือ
คน
เอาจังไหน
เอาไม่ได้บ่
ได้
ทางไม่ได้บ่ลูก
จ้า
เออทางใหม่นะลูกนะเอาอย่างนี้เอามาให้พ่อใหม่ได้ไหม
จ้า
เออแต่ว่างวดนี้บ่ทันแม่นบ่
จ้า
อืม
เอางวดหน้าก็ได้เนาะ
จ้า
งวดนี้เฮ็ดมาคลิปเก่าเอาเอาเอาคลิปเก่าก่อนนะลูกเนาะ
เอาสิบเก้า
จ้า
แต่ว่างวดหน้าต้องเฮ็ดมาห้าร้อยเก้าสิบพุ่นได้
ก่อน
จ้า
อืม
งวดหน้านะห้าร้อยเก้าสิบเข้าใจบ่
จ้า
จ้ะ
เข้าใจจ้า
มันบ่พอกันดอกท่อนี่คลิปเก่านั่นน่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้อะ อารมณ์อร่วยให้เนาะลูกเนาะ
ครับ
งวดนี้เอาคลิปเก่าไปก่อนงวดหน้าห้าร้อยเก้าสิบแล้วลูกเด้อ
จ้า
มันจังถือได้มันจังถือพ่อกันอันนี้มันหน่อยโพดพอว่า เอาจังที่เอาจังที่ไม่พอไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกเนาะมันเก็บบ่ทันว่าทันว่า
จ้า
เอาเป็นงวดหน้าเด้อห้าร้อยเก้าสิบเด้อ
ค่ะ
ถามรับงวดนี้เอาคลิปเก่าไว้ก่อน
งวดนี้สิบเก้าไว้ก่อนบ่ปู่
เอาคลิปเก่าไว้ก่อนเออมีแต่ของแท้นะ
ครับมีแต่ของแท้เนาะปู่เนาะ
ป้า มางามคักงาม อ้าวให้อีร่างราโชคหมารำรำเรื่อยด้วยแล้วลูกเด้อให้โชคให้ราบให้โชคให้มั่งให้สุขภาพแข็งแรงตามที่บอกกันไว้นะลูกเนาะ
ครับผม
เออก็จะได้มาทำตามคำพูดนะลูกนะสัญญากับพ่อแล้วเนาะอืมพ่อจะมีรางวัลให้ทั้งเราอีร่างราเป็นนังคือมีรางวัลชั่วสีเย็บใหญ่ว่ามันธรรมดาได้ยินมึงรู้
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ชั่วสีได้หาร้อยเก้าสิบเนาะเนี่ยเห็นบ่เฮ็ดงานก็ได้ไม่ชีพอ
ครับผม โอ้ มีสิบใส่พร้อม
เออแต่ว่าชุบหัวบ่ได้อืมใช้ได้จะเหรียญเนาะ
ครับ <laughs> ครับผม
หัวเข่าเห็นบ่บ่หัวออกหัวเข่าได้เนาะ
ครับ
เพียงสิบเก้าถุงอืมเพียงสิบเก้าถุงเด้อ
ครับผม
ผู้ใดเอาบ่ท่านกับบ่ได้เพราะว่ามีแค่สิบเก้า
ครับ ผู้ใดเอาบ่ทันก็บ่ได้
ใส่ได้จักองค์ปู่
บ่ได้ มีแค่สิบเก้าใช้ได้จักองค์มันบ่
จ้า
หวยถุงหนึ่งใช้หลายๆอยู่นี่
นั่นละนั่นละ กินได้
ถุงหนึ่งบ่มันธรรมดาเด้ออีนั่งหนักเนาะ
ค่ะปู่
ใช้ได้จังว่าเก้าสิบบาทพุ่นว่าใช้ได้เก้าสิบพุ่นหรือเนี่ยบ่มันธรรมดาเด้อมีสิบเก้าถุงมาบ่ลูก
จ้า
ครับ
ใช้เงินได้เก้าสิบบาทเก้าสิบบาทเนี่ยใช้ได้เก้าสิบบาทพุ่นนะ
จ้า
อืมบ่มันธรรมดาแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเด้อว่าถุงน้อยใช้ได้ฮอดเก้าสิบพุ่นนะอันนี้ว่าจังคือว่าใช้เก้าสิบเจ็ดบาทได้ว่าพอบ่ได้ใช้ได้เก้าสิบได้ยืม
ใส่ได้เก้าสิบ
ใช้ได้แค่เก้าสิบแล้วลูกเด้อ
ครับผม
นี่บ่เชื่อเอาใช้ร่องเบิ่งเด้อนับเหรียญไทยเนี่ยเก้าสิบเต็มพอดีเนี่ยเต็มพอดี
จ้า
ขั้นเก้าเจ็ดมือมันหลายผดก็ว่า
คันเก้าเจ็ดมันหลายโพด
อืมเก้าสิบพอดีพองามเข้าใจบ่
ครับผม ครับ
อืมเพราะว่าเฮ็ดถุงมากสิบเก้าถุงใช้ได้เก้าสิบบาทเข้าใจเนาะ
ครับผม
เออได้อยู่ดอกสมผ่าไหมอยู่นะสมราคาอยู่นะใช้ได้เก้าสิบนะ
ครับผม
สมราคานะลูกนะถามว่าผ่านบ่พอผ่านงวดหนึ่งไหมพอผ่านได้ไปพอได้แล้ว
ปู่อันนี้ของแม่นางใบสีเด้อปู่
ได้แล้วได้แล้วใช้ของอีรางบาทถึงมาเบิ่งหรอกของอีรางบาทถือคายสิบเก้าบาทโอเคผ่านผ่านนะลูกนะพอเขามาทุกไข่มือแล้วป่ะเนาะเข้าใจ
<laughs> ครับ
ได้แล้วคนละครึ่งโอเคไหม
คนละครึ่งห้าใบ
โอเคไหม อืมโอเคไหมโอเคนะ
โอเค โอเค
อืมคนละครึ่งเขาไปชุบใช้ใหายปกติบ่ใจงานนี่ว่าค่ะ จังได้มาเอาชุดในให้กระดอกกระเดียดเลยได้ทางบ้านเพิ่งมาได้คือต้นทอโพนมาเพราะมันธรรมดาเนอะอีนางบ่าย
คันถูกรางวัลใหญ่รางวัลน้อยก็สร้างให้มาแบ่งครึ่งกับปู่
อืม เออคือได้คือต้นทอโพนผุนได้
ป
คันออกสิบเก้า
นะ
าด
นี่คันออกสิบเก้านี่เอามาให้ปู่หมดเลย
บ่มันธรรมดามาดานะยืม
ครับ
บ่มันธรรมดามาดานะได้แท้นะอืมบ่มันเบาเกินเบาหัวเดี๋ยวบ่มันเที่ยวเลยเดี๋ยวนี้
ครับผม
เนาะ
ปู่จ๋าบ่เลย
เออ
ครับเอฟ
กันดี
ซี
อันนี้มันป้า
โครงการคนละครึ่งเอฟ
โอ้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 ว่าเป็นตาย่านแท้ว่า
ซี ทั่วประเทศปู่ ครับผม
นี่ละจักวิเศษจักจักบ่กงจักนั่นกงจักนั่นวิเศษพอหกบ่พอหก
ครับ
เอ้า
หก
หกแล้วหกแล้ว
เฮ็ดจังไรก็หก
โอ้เฮ็ดจั่งใดก็หก
เพราะว่าทางโค้งเนาะมัน
ครับผม
ข้างโคก
อันตรายมันก็ต้องหก้สิลูก
โอ
ครับ
โค้งอันตราย
เห็นไหมขนาดเฮ็ดบานเพอเวอร์ยังหกอยู่เนาะ
อืม
ครับ
ไหลรัวมากเห็นป่ะพอว่าเรายืมพอว่าเรารถยืมมามาอืมขี่รถให้ระมัดระวังก็ยังว่าไปร่างออก
ครับ
เวลา
ไปร่างออก
จะไปล้างอยู่ปู่
ร่างออกแล้วคือตรงมามาคือคือให้จ้าง
จ้างนะปู่
มาเป็นหายเถอะ
ถ้าบ่จ้างบ่ล้างให้ยืม
เอาว่า
ปีมันก็ปีรู้หันละ
ว่า ว่าจะไปอยู่ปู่ค่าค่าเดินเขียนรายชื่อขึ้นถวายปู่เพื่อ
เขียนได้คือเป็นขออ่านบ่ร่างจักเทือมิจะคือเขา
ครับผม
บ่หูจักร่างร่างให้มันออกเด้อหวดเด้อ
ครับครับครับปู่
ให้ไปร่างให้มันทันวันที่สิบหกได้ยืมนะ
ครับครับผม
ข้ามจะทำไม่ได้นะถ้าไม่ล้างรถ
โอ้ย
ครับผม
ออกไม่ได้นะลูกแต่ว่าพ่อไม่เตือนเนาะ
ครับผม
คันจั่งซั้นก็อีนางใบสีบ่ได้ตัวซั่น
เป็นยังถือว่าได้นั่งฟังน้ำกันก็ยังว่าระวังหกระวังหกดู
เอามาหยิบมาแล้วนะ
เออเดี๋ยวมันก็ได้ใจเย็นไม่ต้องพูดเฉยเฉยใจเย็นอันนี้ให้รางวัลยืมซื่อๆละ
ครับผม
เดี๋ยวแต่ว่าไม่เตือนเนาะ
ครับ <chuckles>
ได้คือได้เสียงมีหลายผู้หลายคนนะลูกเนาะไม่สามารถจะอ่านจบเพราะว่าอ่านถึงวันที่สิบหกก็ไม่จบพ่อก็เลยทำอย่างนี้รวดรวดโชคลาภมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากขอให้ได้ค่ะ
สาธุ
ทางวัดทางว่าทางอานิสงส์ทางชวนบุญให้แก่เจ้าของที่ยังมีลมหายใจอยู่ให้ลูกร่างได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญร่วมกินร่วมทานแล้วลูกเด้อได้คือได้เสียงนี่ก็ได้เมื่อทุกผู้ทุกคนหน่วยนอนคลิปเก่านอนคลิปเก่าเนาะลูกเนาะ
ครับ สาธุ สาธุปู่
ฮะหูทั่วหน้าทั่วทั่วตาระวังเด้ออีแม่งมากหน่อยระวังมันหกเด้อได้เฮ็ดหกเด้อนั่นล่ะเพราะฉะนั้นลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันแล้วลูกเด้อได้สร้างท้าวเวสสุวรรณต่อไป จะได้ทางแดนนรกเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอเดี๋ยวพ่อจะออกคำสั่งเร็วๆนี้เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณกำลังเริ่มสร้างเริ่มก่อนะลูกเนาะแต่ยังไม่ถึงสร้างไปเรื่อยๆแล้วพ่อก็จะให้วางแผนวางแผนแดนนรกก่อนงวดนี้แดนนรกสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าคุ้มที่สิบเก้าเห็นบ่
สาธุสาธุปู่ ครับ สาธุสาธุปู่
เออนั่นแหละคือได้ทางแดนนรกแล้วลูกเด้อให้ลูกให้ร้านทัวลูกได้เฮ็ดได้ค่ะอืมคือเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อืมถามรับลูกหลานถือว่าเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็คือได้งวดนี่ล่ะชุ่มบ่เคยเชื่อว่าสวรรค์นรกไม่จริงก็คือหูเร็วๆนี้แล้วลูกเด้อว่า
ครับผม
จะได้ทางจริงไหมอืมพอว่าได้ทางเอาข้อเป็นประกัน
เอาข้อเป็นประกันได้บ่ปู่
เอาข้อเสียยืมเป็นประกันเลย
น่ะ
มาแล้ว
ว่าต้องได้ทางแค่แน่นอน
ครับผมครับ
ขั้นจังทันบ่ได้ทางอืมข้อยืมขาดเจ้าพอว่าสั่งอืมไม่ขาดไม่ขาด
บ่บ่ขาดแม่นบ่ปู่
ข้อไม่ถือขาดจังไรมันก็ตั้งอยู่บาคือเก่า
ครับผมครับ
แม่งบอก เพียงแต่เอาประกันไว้คือคือ
ครับ
อยากคนบ่เชื่อคักแน่นะอืม
อันเก้าศูนย์นี่เอาไว้ตรงไหนล่ะพ่อ
เอออะไรนะ
อันเก้าศูนย์นี่เอาไว้ตรงไหน
เอาไว้มองมันถือออกนี่ล่ะมันมีมองก็นั่นล่ะ
ทางเทิงมันบ่ปู
มันมีอยู่มันมีก็แล้วกันเอาไว้ข้างล่างหรือข้างบนพ่อว่าทางเก้าสิบก็เอาไว้ข้างบนทีถ้าเอาไว้ข้างล่างแล้วสิบเก้าจะเอาไปไว้ข้างไหนฮะแม่บอกค่ะ
แม่นค่ะสาธุ
เนาะลูกหลานกระต่ายหมดตัว
ครับผม
เออแต่ว่าบ่ตายหรอกงวดนี้พ่อว่าท่านรอดมือลมหายใจได้ต่อชีวิตนะลูกเนาะสำหรับลูกร้านถวายบายถือมาพอได้รับแล้วแล้วลูกเด้อเป็นปัจจุปัจจัยพร้อมกับถุงของอีนางราในราคาสิบเก้าบาทสิบเก้าบาททุกถุงสิบเก้าบาทนะลูกเนาะอืมเพราะฉะนั้นมีจำนวนจำกัดสิบเก้าถุงแค่นั้นใช้เงินได้เก่าที่ใช้เงินได้เก่าที่เนาะ
ครับผม ครับ
เข้าใจเนาะยืมเนาะอืม
ใส่เงินได้เก้าสิบ
ไม่แค่นั้นใช้เกินพอใช้เกินบาทนึงไรบอกเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเออพ่อแง่อะไรรู้นี่ขั้นเก้าสิบเอ็ดแง่อะไรรู้ยิ่ง
ครับ
แต่ว่าเก้าสิบเอ็ดแตกบ่ได้มันคือแตก
ปู่สิเอาแนวติดแมงวันไปติดไว้ตัวใดครับงวดนี้
บ่ติดตั้งแต่ติดไว้แล้วแต่เมื่อคืนนี่คือเก่า
ติดไว้แล้วแม่นบ่ปู่
ติดไว้แต่เมื่อคืนนี่นะอืม
ติดตัวใดล่ะปู่
ติดไว้สิบเก้าสิบเก้า
ติดไว้สิบเก้า
จะเว้าแข้งกันยังวะอืม้
โอ ครับผม
แต่ว่าพยายามแก่จังไรก็แก่บ่ได้หรอกมันติดคักติดแน่
ครับ
ติดคักแน่หว่า
ติดคักเลยแม่นบ่ปู่
ขั้นลอกออกมากะโอ้มากะมุนอุ้ยปุ้ยแล้วเนาะ
ครับ
เออว่าต้องไปลอกหัวมันหามันดูมันเก่ามันละอืมที่เอาไปแปะไว้อืม ถามว่าถึงมีคนรักหลอกออกว่าหลอกว่าออกหลอกว่าได้หลอกว่าได้แล้วลูกแล้วดูคือเก่าช่างมา ดูช่างมาอืม
อยู่สั่งมั่ง
อืมอ้าวว่าจังไรอีนังกองกอด
ปู่มัดจำจักหน่อยปู่
มาจากที่เก้านานบ่
ว่านี่จ้ามื้อนี้ปู่
โอ้ พอแล้วป่ะ ก่อนบ่ายคลายเครียดว่าค่ะโอ้
จ้า
ยังถือว่าคลายเครียดอีหนังตอนบ่ายตอนแรก ขอมาจำหน่อยพ่อ ขอมาจำเก้าสิบบาท บ่ผ่าน เอาจังคืออีนังกองกอด มาจำเท่าไหร่สำหรับมือหนึ่งมันวะ
จ้า
มันคือหลายรอบแท้ มันคือกิ่งหรูแท้ โอ้ตำบักฮุงบายกับกินแรงกับกินมันถือว่าทองเสียจริงๆร้ายกันนะ
บ่จ้าปู่แบ่งแบ่งให้ปู่
เอาเจ้าคือแยกเขาใช้ปูดองนะ
จ้า
ขั้นใช้ปูดองทองมันถือเสียเอาจังคือเออไปทางใต้ตำบักฮุงแล้ว
จ้า
อืมอย่าเอาใช้ปู เอาสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทคือเอา
เอาแค่สิบเก้าบาท ขั้นใช้ปูดองยี่สิบบ่ใช้ปูดองสิบเก้าเนาะ
จ้า
แล้วแต่ตามใจเอ้าพวกเราอยากกินใช้ปูก็ใช้ซะปะ อืม แต่ว่าขั้นบ่ใช้ปูสิบเก้าขั้นใช้ปูยี่สิบเนาะ
<laughs> ครับผม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
จ้า
สำหรับมือนี่แล้วอันนี้บ้างมาจำว่าเออขั้นบ่มาจำมัน มันบ่มั่นใจแม่พอว่า
ปู่ไปย่างพันแบบมื้อวานก็ได้ปู่
อืม อืม ไปงานพานหอกติ๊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 ก
จ้ามื้อวานหมดมื้อเด้ปู่
โอ้ ย พอเฮ็ดเหรียญคือคือเฮ็ดไปก็คือมันกระดังนะ เนาะ งวกมาหรอกเพอเวอร์อยู่ถามเก๋
เออ
เนาะผู้ตาว่าหรือเบิ่งเป็นหาเก๋จ้า
จ้า จ้า
มือนี่ก็สิพานอีกจักสองรอบ
จ้าปู่
ถ้าว่าบักเสียเอกสิตั้งกล้องไว้ บักเสียเอกว่านี้ไปใช้บักสิตั้งกล้องไว้ กล้องอื้อหนังว่าค่ะ ช่องหู้หู้ผ่านมาพอว่า เออเอาไปช่องไว้เนาะ
จ้า
หามันห่องเนาะ
ครับ
จ้า
ตาดีได้ตาร้ายเสียคือเก่าของมัน อยู่ที่บุญวาสนาเราลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
อะว่ายังไงหมดยัง
ครับ
กำลังมะพร้าว
เอออะ แล้วน้ำบักเผาก็คือมันหกแล้วหรือยังหนักหน่อยอืม
<laughs>
ข้ามันหกแล้วมันก็ยากแล้วอืม
ดอกไม้
แต่ว่ากะว่าอยากให้มันหกหรอกเพราะว่าลูกร้านผู้รังคนกับว่าได้เนาะ
ครับผมอยากให้
อืมผู้รังคนกับว่าได้
อยากให้ออกตัวแม่ครูเพิ่น
อืม
บนเพิ่นว่าไว้ล่ะปู่
บนบานฐานกาวเออพระเก้าวัดว่า
ครับผม ครับผม อยากให้ออกตัวนั้นล่ะปู่
พระเก้าวัดถวายวัดละสิบเก้าบาท
ครับ
ก็เฮ็ดไปฉันตัวอยากเฮ็ดเนาะพอบ่ได้ว่านะ
ครับ ลูกหลานทั่วประเทศค่อยสิมีอยู่มีกินค่อยมีเฮ็ดมีสร้างปู่
รางวัลปู่ให้
เอาจังที่
เอาจั่งใดปู่
อีนั่งราบนบานฐานเก่า
ครับ
ขอให้ออกหนึ่งเก้า
ครับผมปู่
และก็เก้าหนึ่ง
ครับ
ออกได้ไหมพ่อขั้นออกได้ผู้ขาที่ให้ต้นการะพึกไปถวายเก้าวัดอีนั่งราเบาเนาะ
ครับ ครับ
พ่อก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ก็ได้ไม่เป็นไรพ่อจะกลับหัวได้บ่กลับบ่ได้กลับบ่ได้กลับบ่ได้
กลับบ่ได้
กลับบ่ได้ทิพเก้าเก้าทิพเอ็ดได้บ่พอแต่ว่าจะกลับหัวได้กลับบ่ได้ก็ยังว่ากลับบ่ได้กลับบ่ได้
คันกลับบ่ได้แม่นบ่ปู่
จ้าปู่ กลับบ่ได้ก็เอาตรงๆนี่แหละปู่
อืม
อ่ะ ตรงๆโลดปู่
น่าล่ะเว้าได้แค่นี้เด้อ
ครับ ครับผม
จ้า
ครับผม
แค่นี้อืม
คันกลับบ่ได้
อืมน่าล่ะได้แค่นี้นะลูกนะ
ครับ สาธุสาธุ เอาตัว
อ่ะ
สาธุค่ะ
นี้ละปู่
ให้ลูกหลานมือโฉกมือราบมือโฉกมือหมางนะลูกเด้อเคาะเค้งเว้นหายให้พัดให้พายหนีมือแรกถึงไปเคาะเฮี้ยนเคาะท่านดังมาร็อกป๊อกแป๊กกับว่าต้องถึงไถแล้วพอนี่ล่ะอืม
อ่า
ครับผม
ไปขอลูกให้เด้อ
ไปหาเดิน เออ ไปหาตรวจตาเนาะเออว่าลูกหลานเป็นจังไรมาเป็นจังถึงอืมเฮี้ยนข้างบ้านช่องคือว่าพากันเช็คดีๆแล้วพอกับถึงไปว่าจังทีนะอืม
ครับ ครับผม
ประตูกับหูจักปืนแป้งย่ำกลางค่ำกลางคืนนั่นน่ะอืมจักเป็นอีหยังมาทองทอรอเธอแล้วอืมไปตรวจตาเบิ่งทางตัวแม่บอก
ครับผม
จ้า
เพราะว่าลูกหลานมักละหรือนะอืมละเหลืองเฮือนข้างบ้านช่องมาหูจักไทยกุ่นกอกกุ่นแก่มักง่ายอืมผู้บางคนก็มักง่ายก็ได้ไปบอกเนาะ
ครับ
ผู้บางคนก็เอากุญแจข้ารถไว้อืมเอาใช้รถไว้แล้วก็นอนโกกโกกโกกเขาถือว่าด่านจังไรโจรนั่นนะกุญแจก็เสียไว้ให้เขานั่นนะ
ลืมปู่
อืม มันก็เริ่มดูว่าช่างนั่นละอืมบ่ให้พ่อไปงานเลาะเฮ็ดจังไรกุญแจข้ารถแม่นบ่ขันอีนางแตงโมอืม
สาธุสาธุปู่
มื้อนึงขาเหียนตื่นสวยก็ไปเคาะหน้าต่าง
อืม มาคือว่าหูจักพากันตื่นสวยขั้นบ่ไปคอกับบ่รู้ไม่ผู้ใดมากูกูว่าว่าจ้างก็หาพอบ่เหิงหรอกแต่ว่าว่าอืมตั้งทางกลัวหานั่นว่าอีพ่อคือบ่ไปหาเลยว่าค่ะไปจนข้านปุ๊บบ่รู้ข้านอนข้าขี่ข้านฝนตกว่าค่ะเป็นจังผ่านอ้าวให้ลูกหลานมือโฉกมือหลับมือโฉกมือมั้งสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้ออีนางบ่ายสีอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อสิบเก้าอย่าลืมเด้อ
จ้า
สา
สาธุ
ให้เจริญ
ธุสาธุปู่
สาธุสาธ
เจริญ
หยิบไว้ให้ปู่แล้วล่ะ
ุ